ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับมา แนะนำวิธีใช้งาน เครื่องมือของช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็คือเจ้า ตัว Desoldering Tool นะครับ Desoldering Tool หรือ อะไรมองเห็นไหม Desoldering Pump นะครับก็คือ กระบอกสำหรับดูด ตะกั่วนั่นเองนะครับก็ จะใช้สำหรับถอด อุปกรณ์นะครับที่เป็น pad to hole ออกจาก บอร์ดแผ่นวงจรนะครับก็คือมันจะใช้ถอด ระหว่างขา pin นะครับกับขา ถ้าเป็น pad อย่างนี้ครับมองเห็นไหม นะครับก็คือให้มันออกจากกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับให้เรา ตั้ง อุณหภูมิของหัวแรงนะครับที่ 400 องศานะครับ หรือบางคนอาจจะตั้ง 380 ก็ได้ก็คือให้มันร้อนแล้วก็ ตะกั่วร้อนแล้วก็เหมาะกับขนาดของแผ่นที่ เราจะ ดูดนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไป ดูการ ใช้งานจริงนะครับ โอเคนะครับทีนี้มาต่อนะครับก็เดี๋ยวผมจะถอดตัว connector นี้นะครับออกจาก บอร์ดที่ ออกแบบผิดไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับแต่ว่า connector นะครับมัน มีราคานะครับก็ 20 กว่าบาทนะครับเราก็ต้องถอดออกนะครับ โอเคนะครับทีนี้เรามาดูวิธีใช้งานกันนะครับ ให้เรากด ไปอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วมันก็จะดูดอย่างนี้ นะครับก็คือเราจะใช้แบบนี้ครับไป ดูดตะกั่วได้เช่นเดียวกันนะครับ กดอย่างนี้นะครับแล้วก็ ทำให้พินมันร้อนนะครับแล้วก็น่าจะวางประมาณสัก30 องศานะครับแล้วก็ดูดออกนะครับ แล้วก็สังเกตนะครับว่าให้ ตัวระหว่างพินของตัวคอนสีเขียวนะครับกับตัวแพดนะครับ มันดูดจนเกลี้ยงนะครับเราง่ายๆนะครับ แล้วเราก็มาทำต่อกับ แพดที่ยังเหลือนะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็ออกนะครับ ให้ร้อนนะครับแล้วก็วางประมาณ30 องศานะครับดูดออก ถ้าเห็นนะครับตัว2แผ่นนี้นะครับก็จะ ออกไม่หมดนะครับเดี๋ยวผม เพิ่มตะกั่วใหม่แล้วก็ดูด ใหม่ นี้ถ้าเห็นนะครับก็จะ สะอาดแล้วนะครับก็คือแทบไม่มีตะกั่วเหลืออยู่ระหว่างพินกับตัวแผ่นแล้วนะครับ ให้เราโยกดูนะครับว่าโยกออกเลยได้ไหมนะครับ ถ้าโยกออกเลยได้ ก็ออกได้เลยนะครับ แต่ถ้ามันโยกไม่ออกมันแข็งหน่อยนะครับให้เราใช้ คีมอย่างเงี้ยนะครับจับตรง พินนะครับแล้วก็โยกระหว่างแผ่นกับพินอย่างเงี้ย นะครับ ขยับขยับอย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้ก็ออกได้แล้วนะครับ แต่นะครับก็ออกได้แล้วนะครับ หลักๆของการใช้ตัว Desoldering Pump นะครับก็คือ สำคัญที่สุดก็คือ การ ให้ความร้อนนะครับแล้วก็จังหวะดูดนะครับให้เราดูดให้ ออก ให้เกลี้ยงที่สุดนะครับ ไม่ให้ตะกั่วมันเหลืออยู่ตรงระหว่างตัวพินกับตัวแพดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ไดโอด ตัว R หรือ ตัว C นะครับ ที่เป็น pad to hole ทั้งหมดนะครับก็จะเหมือนกันนะครับในการ ใช้งาน Desoldering Pump นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเป็นการ แนะนำใช้ เครื่องมือช่าง Electronics นะครับก็แบ่งปันความรู้กันนะครับ ครับ ขอบคุณครับ